นี่ครับ
บ้าชอบแล้วชอบจะบ่
ตอนนี้ก็
บ่
มาอยู่กับพี่ณนะครับนี่พามาดูนะครับนี่
แกครับแล้วก็บ้านชอบ
เพิ่งรู้นะครับล่อง อ๋อที่ชักล่องไปนะครับ คือตอนจับกุ้งสุดท้ายเพื่อนเนาะ นะครับหลุมเลนเนาะ หลุมมันอยู่ตรงกลาง ทีนี้กุ้งมันอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ใช้คลอรีนนะครับ ไล่นะครับ ทีนี้มันมีร่องมีน้ำมันก็จะไปหลบซ่อนอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็จับกุ้งได้สบายๆนะครับ ถ้าทำร่องไว้เนาะให้มีน้ำตรงนั้นนะครับ โอ้ผมรู้ไหมครับ กับพี่ณนะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อสุดท้ายนะครับ เราพามาชมนะครับ จะทำเป็นศูนย์วิจัยนะครับ สวยๆเนาะโอ้ขอบคุณมากครับ โอ้ เดี๋ยวพามาดู
เขาไม่ได้เพาะเขาทำ เขาจะรับทำกุ้งเลี้ยงกุ้ง ตอนนี้มันก็เริ่มหากุ้งเลี้ยง
ครับโอ้
เพราะว่า เลี้ยงไม่ได้เอาผลผลิตเท่าไหร่มันเอางานโชว์ โชว์ แค่2-3 หมื่น
โอ้ อันนี้ชอบเลย
คือชอบเรา
นี่
อยู่บนอย่างนี้ ต่ำๆนะ
อ่า
คิดง่ายแต่ตอนที่จะลงมือทำอ่ะมันยาก
ครับ ครับ อืม
แค่คิดก็ หนึ่งคุณต้องเข้าใจก่อนว่าเราจะทำอะไร
ครับ
ใช่ไหมถ้าไม่เข้าใจก็คือทำไม่ได้แต่ถ้าแล้วเลียนแบบก๊อปมันง่าย
อ่า ครับ
แต่ให้คิดอ่ะถ้าไม่มีอะไรอยู่ในสมองคิดไม่ได้
ต้องอยู่ในหัวเราก่อนที่ทำโอ้
นี่แปลนมันอยู่ในหัว
ครับ
ซึมลงล่างหมดเลย
เออ บ่อนี้ก็ไม่ได้ปูอะไรครับ
ไม่จะไปต้องปู
มันต้องปูอะไรเลยโอ้
แล้วต้องมาปู อ๋อดินเอาขึ้นจากรางน้ำ รางน้ำมันรอบบ่อรอบ
โอ้
น้ำก็รีไซเคิลเลย
ปล่อยปุ๊บเลี้ยง โอ้
เฮ้ยจะไปนู่นอีกนู่น ไปมะพร้าวนี่เลยฝั่งนู้นอีกมีถนนเส้น
โอ้
มีถนนล้อมรอบอะ
ครับ
แล้วก็ยังมีคูน้ำอีก
อ๋อ
คูล้อมนอกรอบนอกอะ
ถนนล้อมรอบเส้นนอก
ก็แล้วก็ยังมีคูรอบอีกนอกอีกอันหนึ่ง้
อ๋อ ครับ โอ
คูมันมีอยู่แล้วคูเนี่ยเราไม่ต้องลงจากบ้าน บ่อนี่เหรอบ่อนี่2 ไร่แต่ลึก4 เมตรครึ่ง
ครับ
ก็เท่ากับ8 ไร่8 ไร่กว่า8 ไร่ครึ่ง
อ๋อ เฮ้ย
8 ไร่ถึง9 ไร่ ของเราก็ยัง4
เนี่ย
ไร่เหมือนเดิม
โอ้เรา ลืมคิดถ้าบวกเพิ่มระดับมาก็ไปก็เป็น8 ไร่ โอ้
ต้นทุนมันจะถูกตอนที่เราไม่มีความจำเป็นจะต้องไปเตรียมน้ำ
ครับ ครับ
ใหญ่ถ้าสมมุติว่าคุณจะปล่อยกุ้งบ่อนี้คุณเตรียมน้ำ8 ไร่คุณจะต้องใส่แคลเซียมเท่าไหร่แมกนีเซียมเท่าไหร่
ครับ
คุณต้องใส่โพแทสเซียมเท่าไหร่นะคุณต้องใส่ยาฆ่าเชื้อเท่าไหร่กี่ลิตรคุณคำนวณไป
ครับ
ใช่ไหมเมื่อเทียบกันเราก็ใส่แค่ไร่ไอ้ใส่แค่2 ไร่
ครับ เออ
เราเตรียมแค่2 ไร่เราไม่ได้เตรียม8 ไร่ ถูกไหม
ครับ
แล้วเราเลี้ยงกุ้งเสร็จแล้วเราก็ปล่อยน้ำแค่ไร่แค่ไร่แค่เม็ดเดียว
ครับ
นู่นระดับน้ำเราก็เริ่มเดียวแต่ว่าเมื่อ้เราเติมเลยเติมพอเติมเต็มก็พอดีกูจับแล้ว
โอ
น้ำมันจะเอาที่ไหนมาเสีย ปัญหาของการเลี้ยงกุ้งเลยก็คือบ่อมันมีปัญหา
ครับ
กุ้งมันไม่ใช่มีปัญหา ปัญหามันคือบ่อมันเน่า
ครับ
เข้าใจไหมพื้นอ่ะที่มันเลี้ยงมันสะสม มันไม่ถูกแดด
ครับ
ให้ถูกแดดแล้วเป็นบ่อยิ่งบ่อเก่าเท่าไหร่ยิ่งมี
อื ม
PE ด้วย ยิ่งเน่าไปกันใหญ่เลย เชื้อที่มันซ่อนอยู่ตาม PE อ่ะที่ไม่เราไม่ปู
ครับ
PE เพราะอะไร PE คือแหล่งของเชื้อโรค
ครับ
นี่ไม่ปูเลย
ไม่ปูเลย มีความจำเป็นเลยคุณรู้ไหมว่าการปู PE เขาปูเพื่ออะไร เขากดตะกอนก็ไม่ตะกอนมันขึ้น
ครับ
แต่ในเมื่อบ่อมันไม่มีตะกอนอ่ะ แล้วเราจะไปปูไปทำไม
พวกไอ้
เออ
สารมันไม่
ใช่
โอ
แล้วบ่อที่ปู
้
PE อ่ะมันจะได้รอบที่สอง
ครับ
รอบแรกมันก็จะไม่เก่งเพราะมันมีน้ำยา พอรอบสองมันได้ แต่รอบสามมันจะลดลงแล้วเหลือ50%
โอ้
พอรอบสี่ไม่ได้แดกมันแล้ว เชื้อโรคอ่ะ มันกูยึดพื้นที่แล้ว
แต่มียาดื้อยา
โจรอยู่ในบ้าน
ครับ
ใช่ไหม
โจรอยู่ในบ้าน
นี่มาได้ความรู้ตรงที่ว่าไอ้จาก2 ไร่เป็น4 ไร่ โอ
ก็เราค่อยๆเพิ่ม
้ครับ
3 วันเติมน้ำ3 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 วันเติมน้ำเติมไปจนเต็มพอเต็มแต่ก็ขายเลย
ครับ โอ
แล้วน้ำเราก็ไม่ได้ทิ้งน้ำก็วนกลับรีไซเคิลกลับไปใช้ใหม่
้ ครับ
กลับไปใช้อีก เดี๋ยวมาดูบ่อ
บ่อนี้ก็ไม่ช้ำบ่อนี้ก็ไม่ช้ำพ้นมานี่หมด
ก็ทุกบ่อจะใช้งานแค่30
ก็ได้ ครับ
วัน พอ30เขาใช้งานแค่30 วัน
ครับ
บ่อช้ำได้ไง30 วัน
ครับ
ขี้เลนไม่มี
อาหารก็ยังไม่ทันไปเลย ไปนู่นก่อนแล้ว
มึงไปที่ใหม่
30 วันไปนี่ โอ้ครับ
คือ กุ้งอยู่ในทะเลผมถามว่ามันป่วยไหม มันไม่ป่วยหรอกเพราะมันอยู่ในสภาพที่ดี
ไม่ป่วยครับ ครับ
ก็แบบเดียวกันก็คืออย่าให้มันอยู่หมักหมม
อืม
ผมไม่ให้มันอยู่หมักหมมผมเดินทางเที่ยวให้เก่งไปเลยมึงอยากไปไหนไปเลยไว้อยู่บ้านที่30 วัน
โอ้
อยู่บ้านละ30 วัน30 วัน30 วันข้างหลังพอล้างเสร็จก็ปล่อยใหม่
โอ้
อันนี้ก็ลงใหม่
อันนี้ก็30 วันได้ตากได้อะไรทิ้งไว้อีก
ใช่
ไปตรงนี้90
รออีก
วันพอดีเลย
จะไม่ใช่เราไม่ต้องทิ้ง
ครับ
จับเสร็จฉีดล้างเสร็จ
ฉีดล้าง
ลงทันที
ครับ
เพราะเรามีบ่อลอยอีกลูกหนึ่งที่ก่อนที่เราจะจับบ่อเนี้ยนู่นยังมีลอย อีกลูกหนึ่งแล้ว
อ๋อ
บ่อพีอี จะมีพีไอบ่อลอยแหละ
ครับ
บ่อลอยตั้งอยู่นู้นอีกลูกหนึ่ง
โอ้
ด้านหลังบ่อนี่ครับ
แต่แบบ นี่ไงที่มีเสากับกระโดงอยู่
โอ้
บ่อพะยางอ่ะ
โอ้
มันก็ต้องมีบ่อพะยางอีกเพราะว่าเรารับลูกกุ้งไง
โอ้ ยังไม่จบเลย ลูกแรกอยู่นู่น
นู่นเท่ากับลูกเดียวคือ 4 ลูก
แล้วลูกสอง ครับ
4 ลูก แต่ว่า
โอ้
ไอ้ลูกนู้นน่ะเราไว้สำหรับดักกุ้ง คือกุ้งที่มาจากเฮเจอรี่แล้วเนี่ย
คัด คัดโอ้
เราต้องเอามาพักดูก่อน
ครับ
7 วันเพื่อเราดูว่าเชื้อมันไม่ติดมาไม่มีปัญหา
โอ้ โอ้
เมื่อมันถ้ามันมีปัญหาเราก็ปล่อยทิ้งไปเลย
โอ้
สด
ตัวแดงมาติดโรคนู่นมาติด
ครับ
มันก็ต้องให้เห็นมั่ง
ให้เห็นอยู่นู่น
พอเราเห็นไม่เราตรวจเจอได้
ครับ
ระบบมีแลบมีนี่เรา
เป็นมะเร็ง
ครับ
ก็ส่ง
ก็เห็นกับตา
เห็นหมด
โอ้
พอกุ้งปกติสมบูรณ์เสร็จปั๊บโอเคเราก็ปล่อยลงบ่อนี้
ครับ ครับ
แล้วก็เลี้ยงอัดอาหารได้เต็มที่
อ่า
ไม่ต้องกลัวบ่อเน่าเพราะมันไม่ทันเน่าอยู่แล้ว
ครับ เป็นจุดคัดกรองอยู่นั้นก่อนเลย โอ
ไอ้นู่นมันคัดกรองอยู่แล้วเราดักคัดกรองไว้ก่อน7
้
วัน แล้วมาเลี้ยงนี่30 วัน30 วัน
โอ้ ครับ
เฮ้ยหามา
โอ้7โอ้โหผมยังไม่เห็นเลยครับไอ้ตรงนั้นนะครับพี่โอ
นั่นไงท่อวางไว้แล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้เอามาปู
้ ครับ
ถังไอ้ถังนึงเก็บไว้บ้าน
คัดกรองกุ้งก่อน7 วันให้ดูก่อนสภาพก่อน
ก็ช้ำนั่นแหละช้ำดู
ทำก่อน
โครงถังเพิ่งขายร้านเศษเหล็กนี่ของเรา
นะ
ดีอยู่เลย
โอ้แล้วก็
ที่เปลี่ยนใหม่เป็นเหล็ก
พอเคลียร์เชื้อเคลียร์อะไรไม่มีอะไรปุ๊บค่อยมาอัดอาหารกินอยู่นี่เดือนหนึ่ง
น่าซื้อมีทั้งซื้อถัง300 คิว
และเดือนหนึ่งอ๋อ
300 คิวเหรอโอ้ได้
ขายทั้งแผงเลย
หรอ
เรือ
เอาแล้วตัวถังอ่ะ
โครงมัน
อ๋อ
อยู่เศษเหล็กนี่ยังอยู่ไม่รู้
โอ้ เหมือน
ร้านไหนร้านกัน นี่ไปทางนี้ครับ
ไอ
โอ้พี่น้อง
อี
นะครับนี่เหมือนได้ความรู้เลยวันนี้
ไม่เห็นนี่โอ้เห็นอยู่เมื่อ2
โอ
วันเพิ่งเอาไป
้เมื่อได้ความรู้เลยครับมา
ผมเพิ่งไปเอาท่อที่ร้านแกมา
เออ
อ๋อแขวนไว้เหรอ เห็นเดี๋ยวลองไปดู
เรียกได้อยู่ ลองมาทำ200 คิวไป
โอ้ผมมัน
สองลูก
ไม่ถึง
ยังดีครับ
6 เมตร
ยังดีอยู่
โอเคได้
<laughs> โอ้ยผมก็ยังคิดไม่ถึงเมื่อกี้
นี่นะเราสุดโลก
บ่อนู้นเขาเลี้ยงปลาแต่จริงๆแล้วอ่ะแฟนก็ขอเลี้ยงปลาได้ให้เป็นบ่อ
โอ้ ครับ ครับ
แต่จริงๆแล้วเราเอาไว้เป็นกุ้งเดือนที่ 4ก็ได้
อ๋อ
อ้าวก็สมมุติว่าถ้าอันนั้นคือปลาก็ปลาไปแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าแต่ถ้าเราจะเป็นจะต้อง4
ครับ
เดือนปลาก็ออกไปก่อนแหละ
ครับ เออ
เพราะปลามันจะมีราคาเท่าไหร่เจ้าเรา
ใช่ครับโอ
ใช่ไหมแต่ถ้ากุ้งเดือน
้
3ไปเดือน 4คุณลองคิดดู
ครับ
200,000 ตัวอย่างนี้มูลค่าเพิ่มเท่าไหร่
แสน
ใช่ไหม
ครับ
จากกุ้ง50 ตัวไป30 ตัว
โอ้
ราคามันถีบขึ้นอีกเท่าไหร่แล้วมัวเลี้ยงปลาอยู่ทำไมไอ้ตอนนี้เราให้เลี้ยงไปเล่นๆนู้นนั่น
เลี้ยงแบบไม่ช้ำเลี้ยงอย่างเดือนเดียวเอง
ไม่ใช่
แต่ถ้าเรามีแค่สองบ่อเลี้ยงช้ำอยู่นี่ปุ๊บเรามาช้ำอยู่บ่อนี่ถ้ามีสองบ่อ
ถ้าคือ2
โอ
บ่อ้มันก็ได้มันก็ดีกว่า
ครับ ครับ
มันคือดีกว่าจะเลี้ยงบ่อเดียว4 เดือน
ไอ้นี่คือ เวลาเสียแค่นี้
อ่า
ก็ลงทุนน้อย
ไม่ต้องเสียแบบนี้
อ่า
เพราะว่ากุ้งอ่ะ
แต่ถ้าทำบ่อใหญ่แบบนี้สองบ่อก็
อ่า
ต้นทุ
โอ้บาน
นสตาร์ทมันแพง
ครับ ครับ
แล้วกุ้งเล็กอ่ะมันไม่ได้ต้องการพื้นที่อะไรมาก
ครับ
เพราะถ้าพื้นที่น้อยๆคุณบริหารการจัดการมันง่ายอาหารนะคุณป้อนมาถึงปาก
ครับ
ไอ้นี่ไม่
ครับ
แต่ถ้าบ่อเนี่ยปล่อยกุ้งเสร็จไม่รู้กุ้งอยู่ไหน
ถึงนะ เหลืออยู่ที่
อ๋อ
ก็หวานมั่วไปหมด
หวานมั่วเล่นอยู่
กุ้งกินมั่ง
กุ้งกินไม่กินไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ต้องรอนู่นใหญ่นู่น
อย่างนี้มันจะไม่กินได้ไง
ครับ
มันก็เหยียบหัวกันอยู่
โอ้โห
แต่ว่าเราต้องระบบการจัดการให้ดีคือออกซิเจนต้องถึง
ครับ
วิธีการยังไงถึงแต่ทำยังไงให้ประหยัด
ครับ
ใช่ไหมแต่นี่เราก็ต้องมองในแนวที่ประหยัดแต่ถึงได้ประโยชน์สูงสุด
ครับ
คือออกซิเจนต้องได้เราต้องรู้ว่าออกซิเจนต้องมีต้องเกิน5ตลอดใช่ไหมเราต้องมีเครื่องมือวัด้
ครับ โอ
ใช่ไหมเป็นระบบไฟฟ้าเลยเรามองดูลูกน้องต้องรู้ว่าออกซิเจนตกกว่า5 ไม่ได้นะเพราะเดี๋ยวนี้
ครับ ครับ
มีเครื่องมีบอก
มันมีเครื่อง
ครับ
มือเป็นบีสามารถ
อุณหภูมิเท่าไหร่มาวัดได้หมด
มันเอาหมดเราตั้งแผงตัวเดียวนี่คุมได้หมดทุกบ่อเลย
ผ่านมือถือด้วยนะครับผ่านมือถือด้วย
ครับ
มันส่งข้อมูลตัวก่อนมันส่งข้อมูลให้ผม
อ๋อ
ของไอ้บริษัทนีโอตัว 7-8 หมื่นบาทก็มันคุมได้หมดมันสั่งได้ด้วย
ครับ
เราสั่งให้เปิดสวิตช์ ตึบตึบตึบ
โอ
มันรายงานหมดออกซิเจนตกมันโทรเครื่องโทรศัพท์กลับมาบอกเราเลย
้ ครับ โอ้ เจ็ด ย้ายไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บสามารถเคลียร์ตรงนั้นเตรียมปล่อยรอชำรอนี่ก็ปุ๊บโอ
ก็คือ้ลูกกุ้งลงได้ทุกเดือน
ครับ
สรุปมีลูกกุ้งลงได้ทุกเดือนทุกเดือน
ครับ
ถึงเวลาลงถึงเวลาลงไอ้ตรงนี้ก็ถึงเวลาขายถึงเวลาขาย คือถ้าเราเล่นอย่างนั้นนะทุกเดือนืเงี้ยเราไม่ต้องไปกำหนดว่ากุ้งอาจจะได้ไซส์อะไร
อ ม ครับ
ใช่ไหมคือทำให้มันเป็นระบบมันจะได้กี่ตัวก็ช่างแม่ง
ครับ
เร็วจริงแต่ว่าพี่
ครับ
แต่ว่าได้ทุกเดือนอย่าง
ล็อกเนี่ย
ครับ
น้อยที่สุดเงินเราไม่มีชะงัก
ครับ
เรามีปัญญาจ่ายได้ทุกเดือนแล้ว
แต่ถ้าแบบนี้ชะงักหมด
ก็ถ้าบ่อเดียวเนี่ยบางทีมันไม่ไปบางทีต้องลากต้องนู่นต้องนี่แล้วเราต้องรอใหม่อีก
ครับ ตั้งความหวัง
3-4 เดือน
3-4 เดือนครับ
แล้วก็จะตั้งเท่ากับปีหนึ่งโอ้โหเราก็เลี้ยงได้แค่2
อ๋อ
รอบหรือ 3 รอบ
ครับ
ใครรูปเนี่ยครับเนี่ย
แต่เนี่ย
อ๋อ
นี่แค่นี้ปีหนึ่งเราเลี้ยงได้ 12 ลูก
ครับ ครับ
พื้นที่แค่นี้เรารอบเราจัดมากอ่ะ
อ้าว ผมเข้าใจเลยเดือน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 
รอบนี้ 500,000พอ
โอ
ก็เราลงบ่อ 500,000 500,000นี่
้
โอ้โห
400,000ก็ได้เอา
ครับ
น้อยๆก่อน
ครับ
ลองน้อยๆก่อน
ถ้าพี่คิดดูถ้าได้กุ้งเฮ็ดที่ว่ามันตัวใหญ่ๆมาแล้วด้วยนะ
อ่า
อ๋อทำได้เพราะว่าเฮ็ดผมเอง
โอ้ ครับ
ไอ้นี่ไม่มาตัวมาเป้งคนนี้เลยครับ
ไม่ hatchery เราเองเรามา P20 นี่
โอ้
ผมปล่อยกุ้ง P20 ก็ได้
พี่ 20 <laughs> ตัวใหญ่เลย
20ก็มานิ้วแล้ว
ครับ
มานิ้วกุ้งนิ้วหนึ่งกุ้ง
มานี่
P20 มันดีตรงไหนรู้ไหม
ครับ
กุ้งเรารู้ว่าโตแน่
ครับ
เพราะถ้าเราเลี้ยงถึง P20 มึงยังไม่โตตั้งแต่ใน hatchery กูจะเอามาทำไม
อ๋อ
ถ้ามึงอยู่ใน hatch ไปเถอะกูไม่เอามาหรอก
ครับ
เดี๋ยวก็มีคนไปช็อปซื้อเอง
โอ้
เราเลือกสายพันธุ์ได้
พื้นที่เท่านี้
แต่ว่าทำ
แต่เลี้ยงได้12ขอบ
12 ขอบ
แต่ถ้าเป็นบ่อนี้บ่อเดียวเลี้ยงได้2 ขอบ 3 ขอบ
ได้ 3 ขอบ 3 ขอบเต็มที่
3 อย่างมาก
3อย่างเป็นที่
แต่ไม่สามารถโอกาสได้แก้ตัวอีกถ้าพลาดก็มันปุ๊บ
เพราะเราไม่ต้องกลัวเรื่องการแก้ตัวเพราะว่าเราลงทุกเดือน
ครับ เออครับนี่ตัวนี้ปุ๊บ
อันไหนมีปัญหาเราก็
ครับ
มึงก็ไปเลยว่าใหม่ลงได้ทันที
แต่ถ้าเลี้ยงบ่อเดียวโอ้
ไม่ได้
ไป30 วัน4 วันมีปัญหาปุ๊บ
คือโอกาสพลาดจะน้อยโอกาสถ้าเป็นมวยก็คุณเป็นต่อ
ต้อง ครับ ครับ
8-2อ่ะ
โอ้ผม โอ้ผมทึ่งครับผม เออ
คืออันนี้มันต้องออกมาจากประสบการณ์เพราะว่าผมเลี้ยงกุ้งมา 32 ปีผมเห็นจุดดีจุดเสียมันเยอะ
ครับ ครับพี่ โอ้
เข้าใจไหมเราผ่านทุก
ครับ
ไอ้นี่ก็ระดับน้ำพื้นไล่เลยครับนี่สูง
ไล่ ยิงกล้องเลย
โอ้
ก็ยิงกล้องเลยก็เป็นพาราไดซ์เลย
โอ้
เดี๋ยวมันก็ต้องไหลลงมาไปชัก
ครับ อ
ก็บ่อนี้4 ไร่คืรึ่งบ่อนี้3 ไอ้บ่อนี้4
ม ครับ
เมตรครึ่งบ่อนี้3
กันปัญหาการรั่วซึมชนกันหมดเลย
เมตรครึ่ง มันไม่มีรั่วซึมเพราะว่ามันเป็นดินเหนียวปนทราย
เป็นคนละชั้น
ครับ
แล้วก็อัดแน่น
โอ
แล้วก็บ่อ
้
มันกว้าง
เหมือนในฟาร์มก็ดูนี่ก็
มันพื้นเสมอกัน
อะไรมาทำนี่
ครับ
นี่นั่น หามาไม่ต้องเกรง
ไม่จำเป็นครับผมเชื่อดิถ้าผมบอกว่าผมสร้างอะบอกไม่ต้องมีตังค์
ครับ ครับ
ตังค์มีนิดเดียวแต่ว่าใช้ต้องเพราะว่า แต่ว่าพอสร้างไป
ครับ
มันมูลค่ามันสร้างตัวมันเอง
โอ้
พอเสร็จมันทุกอย่างมันก็อลังการด้วยตัวมันเองก็จะเสร็จอะ
ครับ
ทำไงก็ได้คุณเลี้ยงกุ้งให้ได้รอบบ่อแรกก่อน
ครับ
นะลงกุ้งให้ได้หนึ่งบ่อก่อน
ครับ
แล้วอย่างอื่นมันตามมาเองอะ มันจะตามมาเองตามมาเอง
ครับ
หนึ่งบ่อมันใหม่ ใช่ไหมบ่อมันใหม่
อ่า
ESP ยังไม่มี
ครับ
ผมเห็นในนู่นของ JN แบบนี้ไปเลย ไม่ใช่มี PE แล้ว
อ่า
พื้นนะ
ไม่เอาแล้ว คนที่ผ่านชะตากรรมเยอะๆมาแต่เจอปัญหาแล้วเขาก็
แต่ถ้าว่า
มีความจำเป็นอะไร
ผมก็เข้าใจ
ไม่มี PE ฉีดเลนนี่ก็ลบออกแล้วมันน่า
หมด
ผมเข้าใจนะครับ ว่าเราปูเพื่ออะไรเพื่อเราต้องการอะไร เราจะปูพีเนี่ย
เออ ใช่
จะตอบ
อ๋อ
หญ้าครับ
เออ
โอ้
เอากลุ่มหญ้าครับโอฟ้าผมว่า
นะ เครียด กลับบ้านพักก่อนพรุ่งนี้เอาให้เสร็จนะ นู่นฝังแล้วก็ฝัง้ท่อฝั่งนี้แล้วก็ฝังนู่นให้มันอยู่เรียงเลย
โอ นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับ ได้ความรู้นะครับ โอ้ขอบคุณมากๆครับ ได้ความรู้ครับผมวันนี้นะครับ นี่ ได้แรงบันดาลใจนะครับ
เวลาพยายามเอาขี้เลนขึ้น
ถ้าจะทำอะไรก็อย่าดูถูกตัวเองนะครับ นี่คือจุดแนวทางความสำเร็จ
ไม่ต้องเดิน
นี่
3 วันมันก็แห้งแล้ว
ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมกับต้าเม็คโคสะเมิงนะครับ Excavator นะครับเมื่อกี้ก็ได้ความรู้จากพี่นะครับอดีตประธานสหกรณ์นะครับลุ่มน้ำท่าทองเนาะ
แค่ไปบ้านคุณก็
นะครับ โอ้ กับการเลี้ยงกุ้งนะครับ แนวคิดนะครับ ขอบคุณมากๆครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ